มันก็เข้าเมืองก็ไม่ไกล แล้วก็สนามบินก็ใกล้ตรงนี้เอง ตอนนี้ก็คือเฟสสองนี่ล้นแล้ว คือราคามันไม่แพงด้วยอ่ะ มันเป็นพื้นที่ที่เขียว รอบๆเนี่ยจะเป็นสวนปาล์มหมด ถ้าถ้าตามแผนจริงก็กันยาปีนี้ครับ
ท่ามกลางสภาพแวดล้อมแบบนี้ เห็นทีจะมีแต่ที่โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชน สุราษฎร์ธานี พุนพินหนึ่งนั่นเอง ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าข้าม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี หรืออยู่ในพื้นที่เดียวกับโครงการเคหะชุมชนสุราษฎร์ธานีนั่นแหละครับ การเดินทางนั้นสะดวกสบายอย่างแน่นอนครับ
มันมีหลายเส้นที่เข้าเมืองนะถูเมือง มีถนนสี่เลนทั้งหมดเลย ทั้งทางไปทางอำเภอพุนพินเข้าตัวเมืองสุราษฎร์ก็สี่เลน เส้นไฟฟ้าที่ตัดใหม่จากเมืองวิ่งผ่านหน้าโลตัสไปสนามบินก็สี่เลนเหมือนกัน มันก็เข้าเมืองก็ไม่ไกล แล้วก็สนามบินก็ใกล้ตรงนี้เอง ประมาณ เจ็ดแปดโลเองไม่เกินครับ มันเป็นพื้นที่ที่เขียว รอบๆเนี่ยจะเป็นสวนปาล์มหมด
ลักษณะของโครงการนี้เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะครับ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เรียกว่าขนาดกระทัดรัด มีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสอง หน่วย ได้รับความสนใจอย่างมากเลยทีเดียวครับ
ก็โอเคนะ ตอนนี้ก็คือเฟสสองนี่ล้นแล้วครับ เพราะว่าเขามีมีคนจองแต่ว่าตอนนี้อยู่ขั้นตอนโพสต์อยู่ ถ้าโพสต์ไม่ผ่านนะก็มือสองก็เข้าไปสวมอย่างเงี้ย คือราคามันไม่แพงด้วยอ่ะ เอ่อ ตอนนี้อยู่หกแสนเก้าครับ หกแสนเก้า
ส่วนความคืบหน้าในการก่อสร้าง ปัจจุบันคืบหน้าไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คาดว่าจะแล้วเสร็จครับ
เก้าหกสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ว่านะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าตามแผนจริงก็กันยาปีนี้ครับ
ส่วนใครที่สนใจจะแวะไปเยี่ยมชมโครงการ หรือจะสอบถามได้ตามช่องทางต่างๆนี้ได้เลยครับ